สมมุติว่าใน สอง สัปดาห์ข้างหน้า เราสามารถบรรลุข้อตกลงการค้ากับในสหรัฐอเมริกา แล้วเจรจาการค้าจาก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ภาษีลงมาเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ได้ Set Index นะครับมีโอกาสสูงมากนะครับที่จะขึ้นไปอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดหุ้นนะครับก็ที่ผมมองว่ามีโอกาสสูงที่จะ rebound นั่นก็คือ เอ เอ ไอ กับ ไอ ที ซี เราลงมาคืออมตะกับ ดับเบิลยู เอช เอ จี ดี พี จะมี upside จากประมาณการเดิมของเราที่ หนึ่งจุดสี่ จะขึ้นไปอยู่บริเวณประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สองเปอร์เซ็นต์ถ้าเราเจรจาการค้าได้นะครับแล้วก็ Set Index จะ rebound ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ในกรณีที่เราเจรจาไม่ได้ แล้วประเทศอื่นดันเจรจาได้ เราจะเจอ สอง ต่อ มันจะทำให้ Set Index จี ดี พี จะอยู่ในกรอบ หนึ่งจุดสี่ หรืออาจจะลงไป อี พี เอส แปดสิบแปด จะเอาไม่อยู่ แล้วก็ Set Index จะลงไปทีนึงเกือบเกือบ เจ็ดแปดสิบ จุดเลย จะลงไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลงไป หุ้นที่ต้องระวังก็คือกลับกันครับอิเล็กทรอนิกส์ส่งออกนิคมต้องระวังเลย แล้วก็หน้าหุ้นจะวกกลับเข้ามานะครับซึ่งถ้าถามเรานะครับ Advance พระรามเก้า เบม ออโรล่าติดล้อ เอ็ม ที ซี หุ้นพวกนี้จะกลับหน้าหุ้นเล่นเลย